สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะครูบุ๋มนะคะ นักธุรกิจอินดีมจากประเทศอังกฤษค่ะวันนี้นะคะบุ๋มอยู่กับ
ค่ะพี่ซูซี่ค่ะ จากประเทศอิตาลีค่ะ เป็นเจ้าของกิจการร้านอาหารนะคะ ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นเมืองแบบดังมากที่อิตาลีใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าไปไปเมืองนั้นเนี่ยต้องไปร้านพี่ซูซี่เลยใช่ไหม
ดังมากค่ะใช่ค่ะ ต้องรู้จักค่ะ แล้วก็ขึ้นชื่อด้วยค่ะ ในเมืองนี้ค่ะ
อ๋อสุดยอดมากเลย เจ้าของธุรกิจเนาะที่น่าจะยุ่งมากๆเลย แล้วมาเที่ยวแบบนี้ใครดูแลกิจการให้คะ
ค่ะก็มีพนักงานที่ร้านนะคะเจ้าหน้าที่หลายคนช่วยดูแลร้านค่ะ
นี่เที่ยวมากี่เดือนแล้วคะ
สี่เดือนแล้วค่ะ
สี่เดือนแล้วโอ้โหซี่ไปไหนมาบ้างคะ
ตั้งแต่พฤศจิกายนนะคะ ไปเที่ยวเกาะเซเชลใกล้ๆมันดีฟค่ะ เป็นเกาะที่สวยมากก็ไปอเมริกาใต้ค่ะ
มาดีฟ ไป
ไปเที่ยว
อเมริกาใต้ที่ไหนอีกคะ
ไปเที่ยวทะเลแคริบเบียนแล้วก็ไปล่องเรือสำราญค่ะ
เอามาให้หมดเลยค่ะ แคริบเบียน ล่องเรือสำราญโอ้แล้ววันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะพี่ซูซี่
ใช่ เอ่อตอนนี้เราอยู่กระบี่ค่ะ อยู่ไร่เลค่ะ
กระบี่อยู่ไล่เลยเดี๋ยวให้เพื่อนๆเนาะดูบรรยากาศรอบๆกันเนาะพี่ซูซี่
เล บรรยากาศดีมาก
ให้ดูบรรยากาศรอบก่อนนะว่าเราสองคนนะคะอยู่กันที่นี่ เนี่ยสวยมากๆเลยนะคะให้ดูรอบๆเราก็มาแล้วแหละเมื่อวานก่อนผมก็มานะคะ แล้วก็กลับมาอีกเพราะว่ามันสวยจริงๆเนาะเราสองคนไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแต่ทำไมเราถึงได้มาเจอกันคะพี่ซูซี่
รู้จักกันธุรกิจออนไลน์
งานออนไลน์ที่เราทำอยู่นั่นเองเนาะ
งานออนไลน์ใช่ค่ะ อินดีมอินเตใช่
ธุรกิจอินดีมนะคะ
อินเต
ธุรกิจของเรานะคะ ปีนี้เข้าปีที่
เข้าปีที่ห้าแล้วค่ะ
ปีที่ห้า
ที่เป็นงานออนไลน์ค่ะ เป็นงานประชาสัมพันธ์ก็มีสินค้ามากมายเลยค่ะสินค้าดีทุกอย่างค่ะคือช่วยคนไทยนะช่วยคนไทยปลดหนี้
อืมฮะ อืม เอาเนี่ยพี่ซูซี่เคยผ่าน งานออนไลน์อื่นมาบ้างไหมคะ
เคยค่ะ เคยทำมาเออหลายแบรนด์มากค่ะ เพราะว่าเราก็อยากที่จะมีรายได้เสริมเป็นกระเป๋าที่สองที่สามนะคะก็ไม่ตอบโจทย์ค่ะคือทำมาก็มีแต่อะไรจมค่ะเขาเรียกทุนจมค่ะ
อืม อืม อ๋อ ทุนจมใช่ไหมคะอันแบบนี้ต้องสต็อกสินค้าซื้อสิน่ค้าอ๋อ
ใช ใช่ แล้วก็ลูกค้าไม่จ่ายมั่งอะไรมั่ง
นั่นเอง อ๋อมาเจอกับธุรกิจอินดีมได้ยังไงคะ
ที่เจอในโฆษณาเฟซบุ๊กนะคะ
ทำไมถึงตัดสินใจเลือกอินดีมคะ
ที่จริงก็ไม่ได้เปิดใจนะคะ ก็ลองเข้ามาฟังที่ห้องโอ
อืม
พี พี ตามที่เจ้าหน้าที่แอดมินเขาแนะนำค่ะก็ฟังดูแล้วมันก็น่าจะตอบโจทย์นะก็เลยลองเปิดใจเข้ามาศึกษาดูค่ะ
อืม อืม ฟังแล้วมันน่าจะเข้าท่าแบบนี้เออแล้วก็แล้วก็ลองทำดู
ใช่ ใช่ เราต้องลองดูครับ
ที่เข้ามาร่วมกับครอบครัวอินดีมของเราเนี่ยนานเท่าไหร่แล้วคะ
ไม่กี่เดือนเองค่ะไม่กี่เดือน
ไม่กี่เดือนแล้วผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
โอ้โหดีมากเลยค่ะ
โอ
ยอม้รับเลยว่าช่วงเวลาสั้นๆเนี่ยรายได้แตะแสนแล้วนะคะ
โอ้โหมันสุดยอดมากๆเลยรายได้เสริม่ที่ไหนแตะแสนภายในไม่กี่เดือนผมก็ดีใจมากๆเลยที่วันนี้พี่ซูซี่นะได้มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวของเรานะคะ
ใช ใช่ คุณแล้วคะทำมานานหรือยัง
ทำมาได้ประมาณสองปีกว่าๆนะคะรับรายได้เนี่ยทุกช่องทางเลยนะคะประมาณ สองจุดห้า ล้านบาทนะ
โอ
มันเป็น้อะไรที่บอกเลยว่าเปลี่ยนแปลงชีวิตคนธรรมดาธรรมดาอย่างผมนะผมเนี่ยเป็นคุณแม่นะธรรมดาธรรมดาเลี้ยงลูกอ่อนอยู่บ้านนะคะวันหนึ่งเนี่ยสามีก็โอ้ยไม่มีตังค์ซะงั้นอะโดนเลิกจ้างนะคะก็เลยทำให้คุณแม่นะไม่รู้จะทำยังไงดีก็ลองนะคะมองหาโอกาสแล้วก็ตัดสินใจเข้ามาทำอินดีมเพราะว่าเห็นโฆษณาเหมือนพี่ซูซี่เลยค่ะผมว่าไปอยู่อังกฤษนานแล้วใช่ไหมพี่ซูซี่มันน้อยมากเลยที่จะมีเวลากลับไทยค่าใช้จ่ายมันเยอะมาทีหมดหลายแสนแต่นะคะเออปีนี้มาสองรอบแล้ว
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
<laughs> แล้วก็มาแบบว่าเต็มที่ทุกรอบเลย เรียกได้ว่านะ อินดีมเนี่ยให้ชีวิตใหม่กับผมเลยนะคะ
ก็มาศึกษาดูนะคะ ห้องโอ
อือหือ
พี พี ของเรานะคะกลุ่มกลุ่มไลน์ของบริษัทนะคะ
อือหือ
แล้วก็มาฟังดูค่ะ
อืม
แล้วก็ดูว่า
มันใช่ทางตัวเองหรือเปล่า
มันใช่ทางของใช่
ตอบโจทย์เราหรือเปล่าเออมันตอบโจทย์แน่แหละถ้าเกิดอยากมีเงินเพิ่มนะ
ใช่ ค่ะ ตอบโจทย์แน่นอนค่ะเออในห้องเราเนี่ยจะมีคอร์สหลักแสนนะสำหรับสมาชิกได้เรียนรู้ค่ะฟรีๆเลยค่ะคือใช่
อ่า อือหือ อ่าเรียนรู้เรื่องอะไรบ้างคะไหนลองบอกเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
ก็ทำเพจนะคะ
อ่าฮะ
ทำ Facebook ทำ TikTok ที่ใช่ที่
เยอะแยะเลย เรียกได้ว่าการตลาดออนไลน์แบบครบวงจรเลยก็ว่าได้นะคะแล้วเขาก็จะมีเอ่อโค้ชครูที่มีผลสำเร็จเนาะ
ใช่คือ ใช่
รายได้หกถึงแปดหลักนะที่เขาจะมาสอนให้กับเรานะคะ แบบฟรีๆไม่มีกักเลย
ใช่
จนทำให้วันนี้พี่ซูซี่นะทำอะไรเป็นบ้างคะเป็นทุกอย่างนะ
เป็นทุกอย่างแล้วค่ะ
<laughs> สำหรับใครก็ตามนะที่อยากจะมีเวลา
ใช่
เพิ่มอยากไปไหนเวลาอะไรก็ได้อยากจะทำอะไรตอนไหนก็ได้นะคะ สิ่งที่เราจะต้องมีก็คืออะไรคะกระเป๋าสำรองเพื่อที่รายได้ของเรานะคะ จะไม่หยุดชะงักนั่นเองเราต้องเปิดโลกทัศน์ของตัวเองนะคะ แล้วก็มองหางานที่เราสามารถทำที่
ที่ไหนก็ได้ค่ะ
ทำที่ไหนก็ได้ผ่านอะไรคะ
ผ่านทางมือถือเลยค่ะ
มือถือเพียงเครื่องเดียวเท่านั้นค่ะเหมือน่กับเราสองคนตอนนี้ที่เรากำลังพักผ่อนหย่อนใจอาบดงอาบแดดของเราไปนะคะเราก็ยังสามารถทำงานได้ผ่านมือถือเครื่องนี้เครื่องเดียวเลยนะฝากเอาไว้เลยนะคะสำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนนะคะที่อาศัยอยู่ต่างประเทศก็ดีนะคะในประเทศก็ดีนะอยากที่จะมีรายได้เสริมรายได้เพิ่มกระเป๋าที่สองที่สามนะคะในยุคนี้และที่สำคัญมีเวลาเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะบุ๋มขอแนะนำเลยค่ะธุรกิจออนไลน์ของเรานะคะ
ใช เปิดใจที่ยอมรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเรานะคะถ้าไม่เปิดใจแล้วก็เราจะไม่มีสิทธิ์รู้ว่าโลกมันเปลี่ยนไปมากตอนนี้ออนไลน์นะคะเป็นธุรกิจอันดับหนึ่งเลยค่ะ
อือฮึ อืม เลยเพราะฉะนั้นนะคะรู้ก่อน
รวยก่อน
รวยก่อนรอดก่อนนะคะวันนี้ก็นะคะบ๊ายบาย
<laughs> ใช่ บ๊ายบาย